อ้าวมาดูข่าวคราวทั่วไปกันก่อนนะมีอะไรกันบ้าง สถานการณ์โควิดวันนี้ หนึ่งร้อยห้าสิบเก้าล้านเจ็ดแสนกว่า นะวันเดียวหกแสนสี่ นะ นี่คือทั่วโลกนะ ยอดสะสมหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าล้านเจ็ดแสนกว่า วันเดียวนี่ นะ เออทิศทางเขาก็ลงไปเรื่อยๆเหมือนกันนะดูซิเขาจะลงไปเรื่อยๆไหม นะ ทิศทางก็ดูจะ เข้าท่าขึ้น อาจารย์ดูแล้วเนี่ยแสดงว่าคนเริ่มตื่นตัว นะเริ่มรู้โทษภัย ของโควิดแล้วก็รู้วิธีป้องกัน ว่าจะต้องล็อกดาวน์ ต้องล็อกดาวน์ นะเว้นระยะห่างล้างมือ นะนี่เป็นหลักเลยนะสวมแมสเว้นระยะห่างล้างมือ นะให้ดีไปก่อนนั้นพุทธะรู้อีกนะ ถือศีลทำสมดุลร้อนเย็น ทำกสิกรรมไร้สารพิษเศรษฐกิจพอเพียง นะสู้ได้เลยนะ ผู้เสียชีวิตยอดรวม สามล้านสามแสนกว่า นะวันเดียว นะหนึ่งหมื่นหนึ่งพัน สอง ราย เสียชีวิตก็ไม่น้อยนะวันละเป็นหมื่นกว่า ไทยเราอยู่อันดับที่เก้าสิบแปดของโลก ผู้เดินทางจากติดเชื้อ จากต่างประเทศนี่สิบเจ็ดราย ในประเทศ หนึ่งพันสามร้อยสิบแปด รายคัดกรองเชิงรุก ห้าร้อยแปดสิบสี่ ราย รักษาหายเพิ่ม หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบเก้า รายมีผู้เสียชีวิตเพิ่มสามสิบเอ็ดราย นะยอดสะสมของไทยเรา แปดหมื่นหกพันเก้าร้อยยี่สิบสี่ ราย เอาเราไปดูสถานการณ์ทั่วโลกกันเป็นยังไง สถานการณ์ต่างๆในโลกนี้ น่ากังวลระดับโลก อนามัยโลก อินเดียเป็นสายพันธุ์ที่น่ากังวลระดับโลกว่างั้นนะโอ้สายพันธุ์อินเดีย องค์การอนามัยโลกเขาบอกโอ้ น่าน่ากลัว สำนักงานสำนักข่าวต่างประเทศรายงานองค์การอนามัยโลกนะ ประกาศให้เชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า สายพันธุ์ที่พบการระบาดครั้งแรกในอินเดีย เป็นสายพันธุ์ที่น่ากังวลระดับโลก ขณะที่สถานการณ์ ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ในอินเดียมีแนวโน้มลดลงเพียงเล็กน้อย นะ ก็ยังหนักอยู่ ยังหนักอยู่ มีแนวโน้มลดลงเล็กน้อยเท่านั้นเอง หัวหน้าฝ่ายเทคนิค โควิด สิบเก้า ขององค์การอนามัยโลกได้ประกาศให้เชื้อไวรัสโคโรนาที่พบการระบาดครั้งแรกในอินเดีย เมื่อปีก่อนเป็นสายพันธุ์ที่น่ากังวลระดับโลกและระบุว่า ผลการศึกษาเบื้องต้น ส่วนหนึ่งชี้ว่าเชื้อไวรัสดังกล่าวแพร่ระบาดได้ง่ายขึ้น ขณะที่ ประเทศทั่วโลกได้ส่งถังออกซิเจน และอุปกรณ์การแพทย์อื่นๆเพื่อช่วยเหลืออินเดีย ที่กำลังเผชิญกับการระบาดครั้งรุนแรง อย่างไรก็ดีโรงพยาบาล หลายแห่ง ทั่วประเทศยังคงประสบปัญหาขาดแคลนเครื่องมือแพทย์ในการ ช่วยชีวิตผู้ติดเชื้อนะโอ้ อินเดียก็ยังหนักทีเดียว นะ สำนักข่าวไทยสตม.ตรวจเข้มชายแดน น่านน้ำนะคุมลอบเข้าประเทศนะอันนี้ก็ต้องเข้มข้นกันเหมือนกันนะประเทศไทย นะเพราะว่า อ๋ออันนี้ ฟิลิปปินส์ อันนี้สำนักข่าวไทยฟิลิปปินส์พบผู้ติดเชื้อโควิดสายพันธุ์อินเดียสองรายแรกนะ ฟิลิปปินส์พบแล้ว อันนี้ก็ จากต่างประเทศ เห็นไหมล่ะมันเขาถึงบอกว่าถ้าอินเดียหยุดยั้งเชื้อไม่ได้เนี่ยเขาบอกทั่วโลก ทั่วโลกจะประสบปัญหา คนเราทุกวันนี้มีความเป็นอยู่เชื่อมโยงสัมพันธ์กันหมดนะ ไม่มีอะไรที่จะไม่ติดต่อไม่สัมพันธ์กัน นะ เพราะมีการติดต่อสัมพันธ์กันใน ระหว่างประเทศ นะเพราะฉะนั้นอินเดียถ้าอินเดียระบาดมากๆมากๆประเทศอื่นๆก็จะ มีระบาดไปด้วยเพราะมันจะมีการติดต่อสัมพันธ์กัน เป็นสัจจะอย่างนั้น นะ ไทยรัฐออนไลน์ นายกมาเลเซียสั่งล็อกดาวน์ทั่วประเทศโควิดสายพันธุ์แอฟริกาดุติดเชื้อพุ่งว่างั้นโอ้มาเลเซีย ติดเชื้อจากแอฟริกาอีกอืม บอก โควิดกลายพันธุ์ แอฟริกาทำให้อัตราผู้ติดเชื้อสูงขึ้นมา เนี่ย นายกรัฐมนตรีมาเลเซียประกาศ คำสั่งล็อกดาวน์ทั่วประเทศห้ามชาวมาเลเดินทางระหว่างรัฐรัฐและภายในรัฐ ระหว่างรัฐก็ไม่ได้ภายในรัฐก็ไม่ได้ นะ ไม่ให้เดินทางเลย หวังสกัดโควิดกลายพันธุ์สายพันธุ์แอฟริกาที่ทำให้อัตราผู้ติดเชื้อสูงขึ้น นะ อ่าอันนี้ก็ ยัง สถานการณ์ยังหนัก ทั่วโลก เดลินิวส์ กัมพูชาติดโควิดสะสมเกิน สองหมื่น คน ฮุนเซนสั่งซิโนแวคเพิ่มว่างั้นนะโอ้ อันนี้ก็จะเห็นว่าแต่ละประเทศแต่ละประเทศนี่หนักทีเดียวนี่เพื่อนบ้านเราด้วยนั่นเนี่ย นะเพื่อนบ้านเราก็เป็นอย่างเงี้ย นะหนักกันทีเดียว โอ้โห นี่กัมพูชา นะ Post Today อินเดียตะลึง ศพนับร้อยถูกซัดติดฝั่งแม่น้ำคงคาเชื่อเป็นเหยื่อโควิดอันนี้โอ้ โอ้โหมีศพนับร้อยเลยติดฝั่งแม่น้ำคงคา ศพนับร้อยลอยแม่น้ำนะ หลายสิบศพถูกคลื่นซัดมาติดฝั่งแม่น้ำคงคาทางตอนเหนือของอินเดีย ซึ่งเชื่อว่าเป็นผู้เสียชีวิตจากโควิด สิบเก้า เขาเชื่อว่าเสียชีวิตจากโควิดเสร็จแล้วก็เป็นไงมันไม่มีไม่มีทุนรอนในการเผาอ่ะ ไม่มีทุนรอนในการเผาก็เลยเอาไปปล่อยแม่น้ำศักดิ์สิทธิ์เลยนะ โยนลงแม่น้ำศักดิ์สิทธิ์ ก็ต้องเข้าฝั่งกันนะ ก็สุดท้ายก็ติดฝั่งกันเข้าฝั่งกัน ก็เลยโอ้โหศพมากมาย นะ เนี่ย มีจริงๆนะคนไม่มีแม้แต่ ทุนรอนจะเผาศพนะฟืนอะไรสถานที่จะเผาศพนี่มีจริงๆนะ ในโลกนี่ก็หนักจริงๆ เรียนรู้โอ้โหวิบากในโลกยุคนี้วิบากลงเมืองจริงลงโลกเลย นะแนวหน้า วาระแห่งชาติบิ๊กตู่ประกาศวาระแห่งชาติรณรงค์ให้ประชาชนชาวไทยฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า นะก็ เป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่จะช่วยลดการระบาดนะคือมันก็มีหลายๆวิธีสวมแมสเป็นระยะห่างล้างมือ ถือศีลทำสมดุลร้อนเย็น ทำกสิกรรมไร้สารพิษ แล้วก็อีกอันหนึ่งก็นะ วัคซีนจริงๆแล้วนี่นะก็ ที่ทำทำกันมาแต่ไหนแต่ไหนแต่ไหน นะวัคซีนก็เป็นการป้องกันแก้ไขด้านวัตถุนะ ที่เอาเชื้อโรคอ่อนๆหรือว่าเอา พิษอ่อนๆนะเข้าไปในร่างกายแล้วก็ไปกระตุ้นภูมิต้านทาน นะบางอย่างก็กระตุ้นได้ทั้งชีวิตบางอย่างก็กระตุ้นได้ นะระยะหนึ่งนะ ก็นั่นเป็นผลของวัคซีน ส่วนใหญ่ตัววัคซีนเองจะมีฤทธิ์ประมาณ สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ นะถ้าบวกความมั่นใจความสบายใจเข้าไปก็จะฤทธิ์ก็จะมากขึ้นอีก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ บวกเกินร้อยนะ ก็ นะถ้าใช้อย่างถูกต้องนะก็จะเป็นประโยชน์ นะแล้วก็พัฒนาไปสู่วัคซีนด้วยนะอย่าลืมพัฒนาวัคซีน นะส่วนถ้าใดจะฉีดวัคซีนหรือไม่ก็เอาใช้วิจารณญาณเอาแต่เราอย่าลืมที่สำคัญที่สุดเลยคือวัคซีนนะปฏิบัติศีลให้ดีภูมิต้านทานจะสูงที่สุดเลย นะอย่าลืมปฏิบัติวัคซีนด้วยนะ อ้าวร่วมด้วยช่วยกัน ช่วยกันได้ช่วยกันเลยนะ ที่มันจะมีส่วน ปัญหา อะไรที่มีส่วนในการช่วยลดปัญหาโควิด สิบเก้า ได้มันจะมีส่วนกี่เปอร์เซ็นต์กี่เปอร์เซ็นต์ก็เติมเต็มกันไปช่วยกันไป โดยเฉพาะคนที่อยู่ในปัจจัยเสี่ยง อะไรที่มันจะ ช่วยเหลือกันได้ก็ทำอะไรป้องกันได้ก็ทำ ช่วยกันคนละไม้คนละมือ อะไรที่มันมีเปอร์เซ็นต์อย่างน้อย ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไป นะมีฤทธิ์กี่เปอร์เซ็นต์เปอร์เซ็นต์ก็เอานะ อะไรที่ทำได้ช่วยกัน นะเติมเต็มกันเข้าไป แล้วก็ไม่ประมาทนะ อย่าลืมปฏิบัติพฤติกรรมที่ถูกต้อง ทั้งวัคซีนทั้งมาตรการทางสังคม มาตรการทางธรรมก็ใช้วัคซีนเป็นหลัก มาตรการทางโลกก็ล็อกดาวน์สวมแมสเว้นระยะห่างล้างมือนี่เป็นมาตรการทางโลก ส่วนทางธรรมเรานี่นะ นะถือศีลทำสมดุลร้อนเย็นทำกสิกรรมไร้สารพิษนี่ จะมาทางธรรมะ นะกสิกรรมไร้สารพิษเศรษฐกิจพอเพียงทำอันนี้เข้าไปแล้วก็จะอยู่รอดได้ นะ Post Today ยันผู้ป่วยโควิดรักษาฟรี หึ่ม คนปล่อยข่าวปลอมขอให้หยุด ก็มี ข่าวสารพัดนะ นายกยันผู้ป่วยโควิด สิบเก้า รักษาฟรีพร้อมชดเชยผู้ได้รับผลข้างเคียงจากวัคซีน วอนคนปล่อยข่าวปลอมขอให้หยุด อะไรที่จะเป็นประโยชน์ต่อประเทศชาติแล้วก็ช่วยกันคนละไม้คนละมือ จากอะไรเนี่ยนะแนวหน้าแนวหน้าบอกว่า สบคพบสองโรคประจำตัวผู้เสียชีวิตโควิด เผย ป่วยอาการหนัก หนึ่งพันสองร้อยเจ็ด รายโอ้ ไม่น้อยเลยนะเนี่ย วันที่สิบเอ็ดพฤษภาในเมื่อวานเนี่ย ข้อมูลเมื่อวานนี้นี่ตอนนี้ยังป่วยหนักกันอยู่ หนึ่งพันสองร้อยเจ็ด ราย ก็ถือว่าเยอะทีเดียวนะ นะแล้วก็มีสองโรคแทรกซ้อน นะ จะมีสองโรค นะ โอ้ไม่เบาไม่เบา ในประเทศนี่ นะ อาการหนักพันกว่านี่ไม่ใช่น้อยๆเลยนะ อยู่ในสองโรคที่ว่านั้นอะไรสองโรค อ้าวเนี่ยอย่างไรก็ตามถ้าดูยอดผู้เสียชีวิตระหว่างหนึ่งเมษาถึงวันที่สิบพฤษภา เสียชีวิตสาม คน เดือนเดียวแล้วเนี่ย เมษา เสีย เจ็ด รอบ เดียว จะพบ พบ นานๆจะมีหนึ่ง ที่ สองอันดับแรก สูง โรค ในกฎ ว่าผู้เสียชีวิตเนี่ยมักจะมี เสี่ยงต่อเสียชีวิตนี่ นะทำให้มีความเสี่ยง ที่เก็บข้อมูลกัน ก็อ้าวดูแลดีๆนะ ดันโลหิตสูงโรคเบา ใช้แพทย์วิถีธรรมปฏิบัติยาเก้าเม็ดดีๆก็ลงแล้วนะ นะ เบา โอ้ยปฏิบัติตัวดี ถึงสองสัปดาห์ ลงก็ เก้าเม็ดดีๆความดันโลหิตสูงเบาหวานส่วนใหญ่เป็นภาวะร้อนเกิน ถอนพิษร้อน แล้วก็ปฏิบัติศีลให้ใจไร้ทุกข์ใจดีงาม โอ้รับรองเลยนะ ก็จะ ลดความดันลดเบาหวานได้อย่างดีนะ ก็จะพอลดเบาหวานลดลด เบาหวานได้ดีเป็นไงก็ลดความเสี่ยงต่อการเสียชีวิตจากโควิดใช่ไหม ภูมิต้านทานก็เพิ่มหนึ่งลดความเสี่ยงในการติดโควิดสองถ้าติดโควิดขึ้นมาก็ลดความเสี่ยงในการเสียชีวิต นะ การที่ การที่แต่ละท่านแต่ละท่านสามารถที่จะ ลดโรคประจำตัว นะโรคประจำตัวที่มีอยู่แล้วนะความดันเบาหวานไขมัน หัวใจไตวายหรือโรคประจำตัวอื่นๆอื่นๆโรคอ้วนโรคอะไรอะไรก็แล้วแต่ที่เป็นโรคประจำตัว จากพฤติกรรมเนี่ยวงการสุขภาพพบว่าหนึ่งติดโควิดได้ง่ายสองติดแล้วก็ มีความรุนแรงได้ง่ายหรือสามเสียชีวิตได้ง่าย เพราะฉะนั้นถ้าเรา ลดโรคประจำตัวลงไปได้นี่แหละใช้การปรับพฤติกรรมที่ถูกต้องเนี่ยใช้หลักแพทย์วิถีธรรมเนี่ยแหละปรับพฤติกรรมที่ถูกต้องไปเลยส่วนยูกยาถ้ามีประโยชน์ก็ใช้ควบคู่กันไปด้วยนะ แต่การปรับที่พฤติกรรมนั่นแหละเป็นหัวใจหลักเลยที่จะทำให้เราลดโรคประจำตัวเป็นโรคไม่ติดเชื้อต่างๆนะโรคไม่ติดเชื้อหรือโรคติดเชื้อก็ตามนะเมื่อปฏิบัติได้ถูกต้องเนี่ยมันก็จะลด โรคลงไปได้เมื่อลดโรคลงไปได้ภูมิต้านทานจะเพิ่ม ความเสี่ยงในการติดโควิดจะน้อยลง และความเสี่ยงเมื่อติดแล้วจะเกิดความรุนแรงก็น้อยลงนะจะรุนแรงหรือว่าเสียชีวิตมันก็น้อย เพราะว่าเราลดโรคประจำตัวของเราได้นะเพราะฉะนั้นเนี่ยการแพทย์วิถีธรรมนี่จะช่วยได้มากเลยถ้าเอาไปปฏิบัตินะ ใน งานวิจัยของเราเนี่ยพบว่าผู้ที่ใช้การแพทย์วิถีธรรมเนี่ย หกหมื่นกว่าท่านนะ ทั้งโรคติดเชื้อและไม่ติดเชื้อเนี่ยหกหมื่นกว่าท่านเนี่ยเมื่อใช้ไปแล้วเนี่ย เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ มีสุขภาพที่ดีขึ้น นะนี่เป็นงานวิจัยระดับปริญญาเอกนะเราเก็บข้อมูลเพิ่มเติมไปอีก นะ สามแสนกว่าท่านเนี่ย นะที่ใช้ นะการแพทย์วิถีธรรมก็พบว่า นะ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ มีสุขภาพที่ดีขึ้นกันนะเพราะฉะนั้น เมื่อปฏิบัติได้ถูกตรงก็จะ โอ้โรคประจำตัวก็ลดลงลดความเสี่ยง ในการติดโควิดลดความเสี่ยงต่อความรุนแรงหรือต่อการเสียชีวิตถ้า ต้องติดเชื้อโควิดขึ้นมามันก็ลดความเสี่ยงได้เยอะ เพราะเราลดโรคประจำตัวได้เยอะเพิ่มภูมิต้านทานได้เยอะนะ พี่น้องก็ลองศึกษา เทคนิคเก้าข้อหรือว่ายาเก้าเม็ด นะของการแพทย์วิถีธรรมดูนะมีเม็ดเลิศหลักเสริม เม็ดเลิศก็ ใจไร้ทุกข์ใจดีงามรู้เพียรรู้พักนะปฏิบัติศีล สมาธิปัญญาให้ถูกตรง นะจนใจไร้ทุกข์ใจดีงามทำอย่างรู้เพียรรู้พัก นะนี่เม็ดเลิศเม็ดหลักก็อาหาร การกายบริหารที่สมดุลกับชีวิตนะ อาหารที่ลดละเลิกเนื้อสัตว์และผลิตภัณฑ์จากสัตว์อาหารที่รสไม่จัดและก็สมดุลร้อนเย็นกับชีวิตนะ ส่วนการกายบริหารก็ให้เหมาะสมมีทั้งการเคลื่อนไหวร่างกายให้กล้ามเนื้อ เส้นเอ็น ให้กล้ามเนื้อต่างๆแข็งแรงนะ ให้เซลล์ทุกเซลล์มันแข็งแรงจากการเคลื่อนไหวร่างกาย ต่อเนื่องกัน <coughs> นะแล้วก็มีการ นะทำให้กล้ามเนื้อเส้นเอ็นยืดหยุ่นกล้ามเนื้อกระดูกเส้นเอ็นเข้าที่เข้าทางด้วยกันกดลมปราณโยคะกายบริหารอย่างนี้เป็นต้นนะ หรือฝึกลมหายใจให้ดี นะ ส่วนเม็ดเสริม นะเม็ดเสริมก็ นะไม่ว่าจะเป็นการรับประทานสมุนไพรปรับสมดุลการกัวซาระบายพิษทางผิวหนังการสวนล้างลำไส้ใหญ่การแช่มือเท้าหรือส่วนที่ไม่สบายด้วยสมุนไพรการพอกทาหยอดประคบอบอาบเช็ดด้วยสมุนไพรก็จะเป็นตัวเสริม นะหรือวิธีการอื่นๆที่มีอยู่ในโลกอะไรที่ใช้แล้วมัน รู้สึกสบายนะก็เป็นตัวเสริมได้ทั้งนั้นเลยนะเลือกใช้ สิ่งที่เรารู้สึกสบาย พระพุทธเจ้าตรัสในอนายิสสูตรอุปถากสูตรคิลานาสูตรจุลกัมมวิภังคสูตร นะ กกจูปมสูตร นะว่าถ้าเรา ทำให้เกิดความสบาย นะทำให้เกิดการไม่เบียดเบียนตัวเองคนอื่นสัตว์อื่นทำให้เกิดความสบายขึ้นเนี่ย นะโรคภัยไข้เจ็บจะลดลงแล้วก็ทำให้แข็งแรงอายุยืนนะพระพุทธเจ้าก็ตรัสไว้อย่างนั้น นะก็อ้าวลองเลือกใช้วิธีที่ชีวิตเรารู้สึกสบายนะ ลองเลือกใช้ดู นี่ก็จะช่วยได้มากเลย อาจารย์ว่าช่วยได้เยอะเลยนะ ถ้าเอาการแพทย์วิถีธรรมไปปฏิบัติดีๆนี่ก็จะสอดคล้องกับงานวิจัยเลย งานวิจัยที่เราทำช่วยลดโรคทั้งติดเชื้อไม่ติดเชื้อ แล้วก็ จะช่วยสร้างภูมิต้านทานขึ้นมานะเพิ่มภูมิต้านทานขึ้นมานะลดความเสี่ยงต่อการติดเชื้อโควิดลด นะความเสี่ยงต่อความรุนแรงและความตายจากโควิดถ้าชีวิตมันจะต้องติดขึ้นมาอย่างนี้เป็นต้น นะมันก็ลดความเสี่ยงไปได้เยอะ นะเพราะว่าในงานวิจัยทั่วไป นะของวงการสุขภาพทั่วไป ถ้ามี โรคประจำตัว โรคโดยเฉพาะโรคไม่ติดเชื้อต่างๆเนี่ย นะโรค ติดต่อโรคไม่ติดต่อ เอ็น ซี ดี นะโรคเรื้อรังต่างๆนะถ้ามีโรคเรื้อรังต่างๆถ้าติดเชื้อเข้าไปมันอันตราย นะแต่ถ้าไม่มีโรคเรื้อรังนี่มันปลอดภัย นะมันอันตรายน้อย นะอย่างนี้เป็นต้นนะเพราะการแพทย์วิถีธรรมของเรานี่โดดเด่นมากในการ นะ ลดโรคไม่ติดเชื้อต่างๆนะ โรคไม่ติดเชื้อต่างๆ โดดเด่นมากเลย นะโรคเรื้อรังที่เขาเรียกว่า โรคไม่ติดต่อเรื้อรัง แม้แต่โรคติดเชื้อนี่ก็ ช่วยในการลดการติดเชื้อได้อย่างดีเลยนะการแพทย์วิถีธรรมจะเพิ่มภูมิต้านทานแล้วก็ลดการติดเชื้อได้อย่างดี นะ ก็ เราสามารถที่จะเอามาดูแลสุขภาพของเราได้ นะ ถ้าใช้แล้วสุขภาพดีเต็มที่เลยก็จบก็ไม่ต้องใช้วิธีอื่นๆก็ได้ส่วนท่านใด นะ ใช้แล้วมันยังไม่ดีขึ้นเต็มที่ แพทย์แผนอื่นๆใช้อันที่เราใช้แล้วรู้สึกสบายพระพุทธเจ้าก็ตรัสว่าถ้าใช้แล้วรู้สึกสบายเนี่ยมันจะ นะทำให้ นะมีโรคน้อยแล้วก็อายุยืนท่านตรัสไว้อย่างนั้นนะทำให้ช่วยรักษาโรค ช่วยกำจัดโรคแล้วก็ช่วยทำให้อายุยืน นะอ้าวก็ ลองพิจารณาดูนะว่าท่านใดจะใช้วิธีใดวิธีใดบ้าง นะ